เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับผม พิธีดีการจัดสร้างดี เป็นเหรียญของอาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ ปีสองศูนย์ นะครับสวยงาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันซึ่งรายการของเราก็จะนำพระที่กับผมมีมารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกัน วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้หยิบเหรียญนี้มาให้ทุกท่านชมกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญมีชื่อของสำนักเขาอ้อเลยก็ว่าได้ นะครับผมเป็นเหรียญที่หลายๆคนใฝ่หาและเสาะหา เหรียญนี้เป็นเหรียญของ อาจารย์ทองเฒ่า นะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่เคยคุ้นหูหรือไม่เคยได้ยิน เป็นพระเครื่องสายใต้ครับผมอาจารย์ทองเฒ่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าอาวาสของสำนักเขาอ้อหรือ อะไรสักอย่างนี่แหละตอนนี้ผมได้สืบค้นมาคร่าวๆนะครับผม เหรียญนี้ จัดสร้างขึ้น โดยศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ของวัดเขาอ้อนะครับผมจัดสร้างในโอกาส ครบรอบห้าสิบปีการจากไปของอาจารย์ทองเฒ่า นะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดง สวยๆอีกหนึ่งเหรียญ นะครับผม เหรียญนี้ดียังไงเหรียญนี้ดีตรงที่พิธีดีนะครับผมในวิธีการปลุกเสก มีอาจารย์นำและอาจารย์ปาน และพระเกจิดังในยุคนั้นของสำนักเขาอ้อร่วมกันปลุกเสกเหรียญนี้ขึ้นมา เหรียญนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แต่ประวัติการจัดสร้างจริงๆเนี่ย เหรียญนี้สร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผมแต่ถูกเก็บรักษาไว้ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาพัทลุง แล้วจึงเอามาปล่อย ให้มีการเช่าหา ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็เลยว่าเป็นเหรียญอาจารย์ทองเฒ่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญดีพุทธคุณดีและก็พิธีดี นะครับผมปลุกเสกโดยอาจารย์นำและอาจารย์ปานมีโค้ดด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูเหรียญจริงว่าสวยขนาดไหน นะครับผมนี่คือเหรียญจริงนะครับผม อ่าหลายๆคนชอบถามราคานะครับผม ราคาที่ผมหาดูทางเว็บไซต์นะ เหรียญนี้ก็อยู่ที่หลักพันน่ะประมาณ สองสามพัน สี่ห้าพันก็มีแล้วแต่ความสวยงามของเนื้อพระนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อ ทองแดงนะครับมีโค้ด โค้ดอยู่ตรงนี้ นะครับโค้ดอยู่ตรงนี้ นี่คือโค้ดอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ มีโค้ดอยู่ตรงนี้ เอกลักษณ์ของเหรียญนี้คือผมของท่านเห็นไหมฮะผม เป็นเหรียญที่มีทรงผม นี่เอกลักษณ์ของอาจารย์ทองเฒ่าทรงผม นะครับผม เป็นเหรียญรูปไข่นะครับมีโค้ด เป็นรูปใบหน้าของอาจารย์นะครับผมด้านล่างเขียนว่า อาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ เป็นเหรียญดีพิธีดี ครับผมจัดสร้างครบรอบอายุการจากไปของท่านครบห้าสิบปี ด้านหน้าลักษณะก็จะประมาณนี้ นะครับผมนะครับนี่ครับนี่นะครับเดี๋ยวดูชัดๆช้าๆขอซูมนะผม อ่ะดูนะครับ ดูห่วงก่อนนี่คือห่วง ห่วงนะครับผม ใบหน้า เห็นไหมครับผมถ้ายิ้มอยู่นะครับผม นี่สวยงามจำโค้ดแล้วโค้ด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 ตรงนี้โค้ดนะครับผม ตัวหนังสือเป็นแท่งๆนะครับผมผมได้มาในราคาไม่แพงมาก ไม่แพงมากนะครับผมเก็บไว้ ถามว่าปล่อยเช่าไหมไม่นะครับผมเก็บนะครับ ด้านหลังของเหรียญพระนะครับผม เห็นครับนี่คือห่วงนะครับห่วงดูห่วงนะครับดูห่วงดีห่วง ลักษณะห่วงนะครับห่วง นะครับผม อ่ะก็จะเป็นการกดพิมพ์ปั๊มลงไปเขียนว่าที่ระลึกวันมรณภาพครบรอบห้าสิบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบปีสองศูนย์นะครับผมแต่ว่าเขาสร้างจริงปีหนึ่งแปดนะครับผม อาจารย์ทองเฒ่า วัดเขาอ้อ อำเภอครวนขนุนจังหวัดพัทลุงเห็นไหมฮะนี่ฮะ เป็นลายยันลายเซ็นอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ แต่ว่าสวยครับสวยมาก นะครับเหรียญจริงสวยมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวดูเหรียญก่อนนะครับใกล้ๆนะครับ นี่นะครับผมนี่คือเหรียญจริงๆนะครับ ดูพระต้องดูพระจริงไปเลยนะครับมีโอกาสดูไว้ดูนะครับผม ขออนุญาตอาจารย์ไทยแล้วนะครับนี่นะครับ วัดเขาอ้อนะครับผมสร้างปีหนึ่งแปดปล่อยเช่าปีสองศูนย์นะครับเหรียญอาจารย์ทองเฒ่านะครับผมพิธีดีครับผม วัตถุประสงค์การสร้างก็ดีนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ปีสองกว่ามันจะไม่เหมือนปีหลังๆนะครับ นี่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ถามว่าเหรียญนี้แท้ไหมนะครับผมโดยโดยส่วนตัวผมอะ เหรียญนี้แท้ แต่คนอื่นไม่รู้นะเราดูแค่ไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะผมก็เช่ามาไม่ได้ไปปล่อยต่อด้วยนะครับผม นี่นะครับสวยๆนะครับ เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังดูนะครับ เป็นหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงามมากนะครับ ดูห่วงนะครับก็ดูห่วงให้ดูห่วงนี่ดูห่วง เห็นไหมห่วง คมชัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะเนี่ยชัดมากเลยนะครับตรงนี้ เนื้อเกินนะครับ เป็นยุคเก่านะครับ เนี่ยก็จะเกินอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่เนี่ยรอยปิ้นนะครับ คมนะผมหนังสือนะครับ มีโค้ดตอกนะครับ นี่เป็นเหรียญใช้นะผมสภาพผิวเหรียญด้านหลังมันไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ ไม่เรียบนะครับมีเส้นๆนะครับไม่เรียบ นะครับ ใบหน้าอาจารย์นะครับ สวยงามเลยนะครับเหรียญนี้ วัดเขาอ้อนะครับ เหรียญนี้อาจารย์นำกับอาจารย์ปานปลุกเสกด้วยนะครับผม และพระเกจิอีกหลายๆรูปนะครับผม อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของเรานะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้จากลากันไปกับเหรียญอาจารย์ทองเฒ่าวัดเขาอ้อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือปี สองสิบ นะครับผม ที่ระลึกงานมรณภาพครบรอบ ห้าสิบ ปีอาจารย์ทองเฒ่านะครับผมของวัดเขาอ้อ อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเหรียญ กลม เนื้อทองแดงสวยๆเหรียญนี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้จากลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม